สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของ Dailynews ทุกท่านนะคะ
พี่สุรชัย
วันนี้เรามาติดตามกลุ่มสวสำรองอีกครั้งนะคะ วันนี้ 19 พฤศจิกายน 2568 ทางกลุ่มสวสำรองอะค่ะได้มีการมาทวงซ้ำนะคะ ความยุติธรรมจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีที่
เชิญไอรอไว้ด้วย
มีการพิจารณาคดีฮั้วเลือกสวเนื่องจากเห็นว่ามีการกลับคำของพยานในคดีโกงนะคะ
ครับก็
ซึ่ง ตอนนี้ก็
กราบเรียนพี่น้อง
กำลังจะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปฟัง
ประชาชนแล้วก็ สื่อมวลชน
ว่ากลุ่มสวสำรองจะมีข้อมูลอะไรมาเปิดเผยอีกครั้งนะคะ
ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้คณะสวสำรองนะครับได้เดินทางมาที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ไป ยื่นคำฟ้องที่ ศาลฎีกานะครับเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ ถามว่าวันนี้ เรามากันเพื่ออะไรนะครับ วันนี้เรามายื่นนะครับหนังสือ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งรวมทั้งคณะอนุกรรมการวินิจฉัย นะครับในกรณี ติดตามเรื่องของ ตามล่าหาความจริงนะครับ คือตอนนี้ คำว่ายุติธรรมเนี่ยนะครับเราตามล่าหามา1 ปีกับอีก4 เดือนนะครับ เราตามล่าหาความจริงกันมานะครับเพราะว่า เราเจอแต่ยุติธรรมอำพรางนะครับเราเจอแต่ยุติธรรมอำพราง ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ หลังการเลือกใหม่ๆนะครับเราก็ได้ไปยื่น แล้วคณะกรรมการเลือกตั้งโดยท่านเลขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้รับไปก่อนเดี๋ยวค่อยสอยทีหลังนะครับมีเรื่องค้างคาอยู่47เรื่อง นี่อำพรางครั้งที่1อำพรางครั้งที่2เนี่ย ระยะเวลายืดมาอีก1 ปีกับอีก4 เดือนนี่เป็นอำพรางครั้งที่2นะครับอำพรางครั้งที่3มีคณะอนุวินิจฉัย อีก3 เดือนนะครับยืดออกไปอีกตามพรบคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับฉบับที่5ขยายเวลาออกไปอีกอันนี้เป็นอำพรางอันที่3อำพรางครั้งที่4ก็คือว่าระหว่างที่รอการส่งศาลฎีกานั้นน่ะสวเขาก็มีการเลือกองค์กรอิสระนะครับไปพลางก่อนแล้วก็ได้คณะกรรมการการเลือกตั้งมาอีก2ท่านเมื่อวานก็มีการ เลือกประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งอันนี้คือสถานการณ์ที่เรามาเพื่อเรียกร้องหาความยุติธรรมที่เป็นจริงนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะถึงเส้นชัยนะครับในช่วงแรกนี้ก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านพันเอกไพบูลย์พัสดรนะครับสวสำรองนะครับได้อ่านแถลงการจดหมายที่เราจะยื่นกันในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามที่มีการเผยแพร่ข่าวสารในสื่อมวลชน ว่ามีพยาน ผู้ที่ให้ถ้อยคำในคดีอ้างยี่และฟอกเงินที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ดำเนินคดีพิเศษที่ 24/2568 ซึ่งได้เคยให้ถ้อยคำที่เป็นสาระสำคัญในคดีนี้ไว้เกี่ยวกับพฤติการของผู้เกี่ยวข้องว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดในการทุจริตการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 จำนวนหลายราย และบางรายเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่สำคัญ รวมทั้งได้เคยให้ข้อมูลถึงที่มาของกรรมวิธีในการจัดทำโพยฮั้วในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในรอบประเทศปี 2567 นี้ด้วย และข้อความในสำนวนหนังสือที่ส่งมาได้ระบุว่า พยานรายนี้ได้ขอกลับคำให้การ โดยอ้างว่าที่เคยให้การไว้ นะเกิดจากการล่อลวง ข่มขู่ ให้การโดยเตรียมเรื่องไว้โดยตัวเอง ให้การไปเพราะเกิดความเกรงกลัวและได้ยื่นหนังสือลงวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ต่อพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจอำเภอเมืองขอนแก่น แล้วจึงได้แจ้งเรื่องมายัง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อพิจารณา และในขณะเดียวกันก็คาดว่าข้อมูลเดียวกันนี้ จะต้องถูกส่งมาพิจารณาในกระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน เมื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2561 ในมาตรา 65 น่าเชื่อว่าพยานรายนี้ เดิมน่าจะตกเป็นผู้ต้องหาที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีในการพิสูจน์การกระทำความผิดของผู้กระทำผิด คนอื่นที่เป็นตัวการสำคัญและสามารถ ที่จะใช้เป็นพยานในการวินิจฉัยการกระทำความผิด ในครั้งนี้ จึงได้รับการกันประกันเป็นพยาน อย่างไรก็ตามเมื่อพยานรายนี้ได้กลับคำให้การโดยอ้างว่าคำให้การเดิมไม่มีความจริง อ้างว่าถูกข่มขู่ จึงถือว่าพยานรายนี้ ได้ให้ถ้อยคำอันเป็นเท็จ ไว้จึงทำให้การกันบุคคล นี้ไว้เป็นพยานสิ้นสุดลง จึงจะต้องดำเนินคดีกับพยานรายนี้ตามข้อเท็จจริงและข้อหาความผิดตามที่กฎหมายกำหนดต่อไป สำหรับพฤติการของพยานรายนี้ที่กลับคำให้การ ถือว่าเข้าข่ายในความผิดตามมาตรา 78 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2561 ที่ได้บัญญัติว่า ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ โดยหากการกระทำนั้นเป็นการแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อกรรมการหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ ต้องจำคุกตั้งแต่ 7 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 140,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี นอกจากนี้พยานรายนี้ กล่าวอ้างว่าถูกข่มขู่ในการเป็นพยานในครั้งนี้ จึงถือว่าเป็นคำกล่าวอ้างลอยๆ เพราะหากมีการข่มขู่หรือหลอกลวงจริง ผู้กลับคำให้การนี้จะต้องแจ้งชื่อหรือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบุคคล หรือรายละเอียดพฤติการแห่งการข่มขู่นี้ได้อย่างชัดเจน และจะต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีต่อผู้ข่มขู่ในข้อหาข่มขืนใจ หรือกระทำการใดให้ผู้อื่นกระทำการ หรือไม่กระทำการ หรือจำยอมกระทำต่อสิ่ง หรือไม่กระทำการนั้นอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 โดยจะต้องมีการร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้ข่มขู่รายนี้ให้ถึงที่สุด ดังนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาสำรอง ซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียเกี่ยวกับเรื่องคดีทุจริตการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 และเป็นผู้ร้องคัดค้านด้วยอีกส่วนหนึ่ง และยังเป็นผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2561 ตามมาตรา 88 ด้วย จึงขอเรียกร้องมายังคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้ดำเนินการกับผู้ที่มีการกลับคำให้การต่างๆ ในทุกรายในคดีทุจริตการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ โดยขอให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดและจริงจังดังต่อไปนี้ 1. ขอให้มีการตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับการให้การของผู้ที่มีการกลับคำให้การในทุกราย โดยให้ชั่งน้ำหนักพยาน ความให้ความน่าเชื่อถือ จากคำให้การในครั้งแรก ที่มีรายละเอียดที่ชัดเจนสอดคล้องกับพยานหลักฐานอื่นๆ ที่มีมากและมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคำแก้ตัว เพียงแต่อ้างว่าถูกข่มขู่ในการให้การในครั้งแรก ข้อ 2 ขอให้เพิกถอนสิทธิ์ในการถูกกันตัวเป็นพยานของบุคคลที่กลับคำให้การและดำเนินการต่อพฤติการและการกระทำผิดของบุคคลนั้นตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด 3. ขอให้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับผู้กลับคำให้การในทุกรายในข้อหากระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าผู้สมัครนั้น หรือผู้สมัครใดกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2561 ตามมาตรา 78 อย่างจริงจังในทุกราย 4. ให้สอบสวนถึงรายละเอียดของผู้ที่ถูกกล่าวผู้ถูกอ้างว่าเป็นผู้ข่มขู่หรือบังคับหลอกลวงในการให้การนี้ตามที่ผู้กลับคำให้การกล่าวอ้างในทุกราย เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลนั้นอย่างถึงที่สุดในข้อหา ข่มขืนใจหรือกระทำการใดให้ผู้อื่นกระทำการหรือไม่กระทำการอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา หากผลการดำเนินการเป็นประการใดโปรดแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรให้ทราบด้วยจักเป็นพระคุณอย่างสูง ขอแสดงความนับถือ คณะสมาชิกวุฒิสภาสำรอง
ครับก็ที่ทางท่านพันเอกไพบูลย์ได้ อ่านแถลงการหรือจดหมายที่ส่งไปถึงกกต.ที่ว่าไปแล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตสรุปว่า เนื่องจากว่า หลังจากที่มีการแต่งตั้งอนุวินิจฉัยขึ้นมา เราเองก็คาดการไว้แล้วนะครับว่า ทางออกของเรื่องนี้สำหรับกลุ่มแก๊งหรือกลุ่มขบวนการนี้เนี่ย นะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับรัฐบาลแล้ว เชื่อว่า นะครับจะต้องมีการ ให้พยานกลับคำให้การหรือมีการสอบปากคำพยานบางรายเพื่อหักล้างพยานเดิม ก็คงเป็นทางออกอันเดียวนะครับสำหรับ คดีฮั้วสวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสำนวนเดิมที่คณะชุดสืบสวนไต่สวนที่6ได้ ดำเนินการไว้นั้นน่ะค่อนข้างจะรัดกุมแน่นหนาไว้มาก นะครับเพราะฉะนั้นทางออกเดียวก็คือพยายามนะครับที่จะให้พยานนะครับมาหักล้างหรือว่ากลับคำให้การเพื่อด้อยค่าพยานหรือด้อยค่าน้ำหนักพยานลงไป ทั้งนี้นะครับ อยากจะเรียนว่า ในกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง 229 คนเนี่ย นะครับ แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นสวในสภา138 คน อีกส่วนหนึ่งก็คือ 91 คนที่เป็นกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับ พรรคการเมืองและมีผู้บริหารพรรคการเมือง ซึ่งกลุ่ม 91 คนนี้แหละนะครับที่พวกเราเชื่อว่านะครับทางกลุ่มเหล่านี้พยายามที่จะเซฟ กลุ่มนี้ไว้อย่างมากที่สุด ซึ่งวิธีการที่จะทำได้นะครับก็คือคงต้อง ให้พยานนะครับกลับคำหรือว่าด้อยค่าพยานบางรายลงไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะเรียนว่าแม้นมีพยานที่โผล่มาแล้วหนึ่งราย ที่บอกว่ามากลับคำให้การนะครับพวกเราหลังจากที่เราเห็นถึง เอกสารที่เข้ามาเผยแพร่ตามสื่อมวลชนต่างๆก็คงพอเดาออกครับว่าคือนายออ่าง นะครับจากจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละนะเมื่อเขากลับคำให้การเขาก็ถึงไปแจ้งความไว้ที่ขอนแก่น นายออ่างคนนี้นะครับก็คงตกเป็นผู้ต้องหา นะครับในเรื่องของคดีฮั้วสวเนี่ยในชั้นแรก ในฐานะที่เขาไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับการ ไปจัดให้คนมาสมัครหรือการให้คนมาสมัครต่างๆที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ มาให้การที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะกันตัวเองให้เป็นพยานนะครับแต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับก็คงจะมีการติดต่อกันนะครับให้นายคนนี้ซึ่งเป็น พยานสำคัญต้องยอมรับว่านายคนนี้เป็นพยานสำคัญที่ไปบ่งบอกเห็นถึง การประชุมอะไรต่างๆนะครับที่จะระบุถึงตัวบุคคล ที่ไป เป็นสาเหตุทำให้มีการแจ้งข้อกล่าวหาได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อนายคนนี้มีการกลับคำให้การก็คงจะเป็นการด้อยน้ำหนักพยานลงไปเป็นเหตุที่อาจจะทำให้การแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มคนบางกลุ่มโดยเฉพาะไอ้91 คนนั้นน่ะอาจจะมีน้ำหนักเบาบางลงไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่า ในสำนวนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับพยานไม่ใช่มีแต่เพียงของ พยาน ที่ให้ปากคำหรือพยานบุคคลเพียงอย่างเดียว มีทั้งพยานเส้นเงินมีทั้งพยาน การใช้โทรศัพท์มีทั้งพยานที่ว่ามีการใช้ AI อะไรต่างๆซึ่งสอดสัมพันธ์กันอยู่ในหลายๆ พยานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าแม้ว่าจะมีพยานบางรายที่มากับคำให้การหรือว่าทำให้พยานน้ำหนักด้อยลงไปนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ในภาพรวมเราเชื่อว่า พยานโดยรวมก็ยังมีน้ำหนักเพียงพอเพราะฉะนั้นเราจึงยังมา ฝากถึงทางคณะอนุวินิจฉัยก็ดีกกต.ก็ดีนะครับได้โปรดพิจารณา พยานหลักฐานทั้งหมดในภาพรวมนะครับว่า ไอ้ ข้อเท็จจริงต่างๆนั้นมันเป็นมายังไงนะครับแล้วแม้ทางพยานเพียงบางรายที่จะมากลับคำให้การนั้นก็ขอให้ชั่งน้ำหนักพยานว่าการให้การครั้งแรกกับการมากลับคำให้การนั้นเป็นคำกล่าวอ้างหรือเปล่านะครับแล้วตามเอกสารที่เราจะส่งไปให้ทางกกต.หรือว่าทางอนุวินิจฉัยด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องในทุกๆข้อนะครับทั้ง4ข้อที่เราเรียนมานะครับทั้งการชั่งน้ำหนักพยานการดำเนินคดีกับพยานที่กลับคำให้การทั้งในเรื่องของการแจ้งความเท็จก็โดยเฉพาะในเรื่องของ คดีพรบสวเนี่ยนะครับการแจ้งความเท็จมีอัตราโทษถึง10ปีนะครับมากกว่าอัตรากฎหมายอาญาปกติทั่วไป แล้วที่สำคัญก็คือต้องดำเนินการกับผู้ที่อ้างว่ามาข่มขู่แล้วจะมาอ้างลอยๆไม่ได้นะครับต้องเพราะว่าเขาจะต้องรู้จักต้องมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังและจึงจะมาเชื่อว่าเขากลับคำให้การอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าพอเขากลับคำให้การแล้วก็เอาอ้างว่ากลับคำให้การแล้วก็ ไปชั่งน้ำหนักพยานแล้วก็ไป สั่งไม่ฟ้องหรือว่าสั่งฟ้องแบบบางคนนะครับโดยที่เป็นแค่คำกล่าวอ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราถึงมาเน้นย้ำว่าอยากจะให้ทาง กกต.และทางอนุวินิจฉัยเนี่ยได้ พิจารณาอย่างถ่องแท้นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามสำหรับสว138คนนั้น นะครับ แม้ว่าบางคนอาจจะอ้างว่ารู้มั่งไม่รู้มั่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่อย่าลืมว่ามันมีมาตรา 62 ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านะครับผู้สมัครรายใดหรือว่าผู้ที่เป็นสวเนี่ยนะครับมีส่วนเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องด้วยเขาบอกให้เพิกถอนสิทธิการเลือกของผู้นั้นเสียนั่นหมายความว่าสำหรับ138คนนั้น ไม่ว่าอนุวินิจฉัยก็ดีกกต.ก็ดีท่านจะไปเพิกเฉยหรือไปเอาไอ้พยานบางรายที่มากลับคำแล้วก็อ้างว่าเหมารวมมันคงไม่ได้นะครับเพราะว่าคำว่าหลักฐานนั้นเชื่อได้ว่านั้นควรเชื่อได้ว่านั้นมันมีมากเกินพอนะครับในสำนวนของที่ชุดที่6ได้สรุปมา วันนี้ที่เรามาที่กกต.แห่งนี้แม้ว่า ผู้ พยานนี้จะยื่นเรื่องกับคำให้การที่ DSI แต่เชื่อว่าเอกสารชุดนั้นก็คงจะต้องส่งมาที่กกต.เราก็จึงมาที่กกต.แห่งนี้เพื่อที่จะมาเน้นย้ำทั้งกกต.และอนุวินิจฉัยได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างถ่องแท้เพราะว่าประชาชนและสังคมได้จับตาเรื่องนี้อยู่ครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปยื่นหนังสือเพื่อให้ถึงทางอนุวินิจฉัยและกกต.ต่อไปนะครับ อุทัย จะมาสรุปเรื่องนี้ไหม ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า มี การพูดคุยกันใน สื่อมวลชนหรือว่ามีนักวิจารณ์หลายท่านที่ได้พูดถึงที่กกต.ได้มีการเลือกประธานไปเมื่อวานนี้ ก็เนื่องจากว่ามีผู้ที่ยังสงสัย ว่าเอ๊ะเมื่อมีกกต.บางท่าน ที่ได้รับเลือกไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับโปรดเกล้ามาร่วมประชุมและเลือกด้วยนั้น มันจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เสียงในการที่จะเลือกกกต.นั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ ก็อยากจะฝากให้ทางกกต.นะครับท่านคงจะต้องชี้แจงนะครับว่าท่านมีระเบียบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่ให้มีการ เลือกกกต.ได้โดยที่ยังไม่ต้องรอโปรดเกล้าให้ชัดเจนนะครับซึ่งเนื่องจากมีผู้สงสัยที่สอบถามกันในสื่อมวลชนนะครับเราสอบถามมาโดยเฉพาะทางสวสำรองเราก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรตอบไม่ได้ก็ฝากถามไปถึงทางกกต.ด้วยเช่นกันให้ตอบคำถามนี้ด้วยครับครับ ครับ มีคำถามไหมครับไม่มีนะฮะ
ก็คือหลังจากที่มายื่น ร้องขอยื่นคำสั่งกกตในวันนี้แล้วค่ะหลังจากนี้จะไปไหนต่อหรือเปล่าหรือว่าจะมี action อะไรต่อไป
อ๋อเดี๋ยวจากวันนี้นะครับเนื่องจากว่า ผู้ที่กลับคำให้การเนี่ยเขายื่นหนังสือที่ DSI ด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากที่ DSI ก็มีคดีสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกันคือคดีอ้างยี่และฟอกเงินเพราะฉะนั้นหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางคณะสสำรองเราก็จะเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อยื่นหนังสือในทำนองเดียวกันกับที่เราเรียนทางกกต.เนี่ยให้ทาง DSI ได้ พิจารณานะครับรวมทั้งในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระ ของผู้ที่กลับคำให้การมานะครับแล้วก็ดำเนินการกับผู้ที่กลับคำให้การอย่างไรและโดยเฉพาะผู้ที่อ้างว่าข่มขู่เลยนะ ถ้าหากมีคือถ้าเขาจะอ้างลอยๆไม่ได้นะครับก็คือต้องไปดำเนินการให้มันเกิดเหตุผลจริงจังว่าเขาข่มขู่จริงเปล่าแต่เป็นนายคนไหนจะไปอ้างว่าไม่รู้จักนายคนนู้นคนนี้คงไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อท่านเชื่อว่าเขาข่มขู่แต่ว่าท่านต้องรู้จักตัวแล้วก็ เรียกว่าต้องได้มีการสัมผัสสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่อ้างว่ามาข่มขู่ท่านให้ได้นะครับประมาณนี้
นอกจากข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการที่กกตบางคนยังไม่ได้รับโปรดเกล้ามาประชุมเพื่อคัดเลือกประธานแล้วตัวประธานได้มาตรการของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวประธานนะครับเราเองเราก็ยังไม่มี ข้อที่จะไป วิเคราะห์วิจารณ์ท่านนะครับ อย่างไรก็ตามเราเพียงแต่ เนื่องจากว่าเราเห็นมีทางสื่อมีบางท่านก็ขออนุญาตอย่างรู้สึกท่านอาจารย์สมชัยใช่ไหมได้ตั้งประเด็นคำถามว่า กรณีที่มีกกต.อีกสองท่านยังไม่รับโปรดเกล้าเข้ามาร่วมประชุมด้วยเนี่ย พอประชุมแล้วเนี่ยมันทำให้เสียงเปลี่ยนไปเป็นท่านประธานปัจจุบันที่อ้างว่า ท่านณรงค์ ได้เป็นประธาน หากว่า ทั้งสองท่านไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยก็อาจจะคะแนนเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะเรายังไม่ได้พูดถึงว่าท่านใดท่านไหนจะ ดีกว่าหรือไม่ดีกว่ายังไงนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่ามีผู้สงสัย นะครับว่าในขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ากกต.เองก็ควรจะได้ชี้แจงนะครับเพื่อให้ทางประชาชนหรือสังคมเนี่ยได้หายสงสัยว่าถ้าหากท่านมีระเบียบมีข้อยกเว้นอะไรต่างๆท่านก็ทุกคนจะได้เข้าใจประมาณ โอเคครับถ้าไม่มีอะไรก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป น้องน้องน้องจะถ่ายรูปตอนถือจดหมายไหม งั้นเอาป้ายเขียน
ค่ะคุณผู้ฟังคะก็เคลียร์นะคะวันนี้ ก็ถือว่ามีอยู่2ประเด็นที่ทางสวสำรองเขามีข้อห่วงใย ในเรื่องของความยุติธรรมในการจัดทำคดี ฮั้วเลือกสวค่ะประเด็นแรก สรุป ก็คือว่ากังวลกรณีที่มีพยาน1คนเนี่ยซึ่งชัดเจนว่ามีการใบ้มาว่าเป็นชื่อนายออ่างจากจังหวัดขอนแก่นนะคะกลับคำให้การ โดยอ้างว่ามีการข่มขู่ เพราะฉะนั้นก็เลยจะขอให้กกต.เนี่ยไม่มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า มีการข่มขู่จริงหรือเปล่าใครเป็นคนข่มขู่แล้วก็ดำเนินการเอาผิดกับบุคคลนั้นรวมถึงเอาผิดกับพยานที่มีการกลับคำด้วยเพราะถือว่าเป็นการให้การเท็จนะคะ ส่วนประเด็นที่2ก็มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการ คัดเลือกประธานกกต.คนใหม่ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานเนี่ยค่ะโดยมองว่ามันมีการตั้งข้อสังเกตเยอะจากทั้งนักวิชาการและสื่อมวลชนว่าการประชุมเมื่อวานน่ะ มันมีกรรมการกกต.
จำนวน2คนที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านขั้นตอนของการโปรดเกล้าถือว่า ยังไม่ได้เสร็จสิ้นกระบวนความการที่มาร่วมนั่งประชุม ในครั้งนั้น มันจะทำให้เกิดความเป็นธรรมหรือเปล่าเพราะว่ามันมีผลในการเลือกตัวประธานคนใหม่ด้วยเพราะว่าถ้าหากสองท่านนี้ไม่ได้เข้าประชุมผลการเลือกประธานกรรมการการเลือกตั้งคนใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้ทางกกต.ได้ออกมาตอบคำถามข้อสงสัยของทั้งกลุ่มสวสำรองแล้วก็สังคม ที่ยังตั้งคำถามกับเรื่องนี้อยู่ ซึ่งทาง Dailynews ก็จะมีการเกาะติดเรื่องนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ Dailynews ขอ ลาไปก่อนแล้วจะพามาติดตาม ใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ